เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันอังคารที่ 27 ธันวาคม 2554 ค่ะและจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมานะคะที่น้ำนั้นได้เข้าท่วมบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตรถยนต์ Honda นะคะในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็ปรากฏว่าในวันนี้ค่ะทางบริษัท Honda นั้นได้มีการทำลายรถยนต์ที่จมน้ำนะคะไปจำนวนทั้งสิ้น 1,055 คันด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ โดยจำนวนกว่า 1,055 คันนั้นนะคะ ก็ประกอบไปด้วย Honda Brio 217 คัน Honda Jazz 213 คัน Honda City 353 คัน Honda Civic นะคะ 150 คันค่ะ Honda Accord 91 คัน Honda CRV 30 คัน และ Honda Freed 1 คันค่ะ
ค่ะซึ่งสำหรับนะคะการทำลายรถยนต์ Honda นะคะก็มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นการถอดชิ้นส่วนนะคะทางด้านบนห้องเครื่องค่ะจุดนี้นะคะจะมีการถอดฝากระโปรงหน้าแว็กน้ำยาแอร์นะคะถอดเครื่องกรองอากาศดูดน้ำมันเกียร์ดูดน้ำมัน power ดูดน้ำมันเบรกนะคะแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ค่ะรวมไปถึงชิ้นส่วนพลาสติกภายนอกก็คือกันชนนะคะแล้วก็กระจกมองข้างเพื่อที่จะเอาไปทำลายต่อไปนะคะ
ค่ะส่วนขั้นตอนที่2ค่ะนั่นก็คือถ่ายสารเหลวนะคะถอดชิ้นส่วนด้านล่างถอดเครื่องยนต์ค่ะและขั้นตอนที่3ถอดชิ้นส่วนพลาสติกภายในถอดโชคอัพขั้นตอนที่4แยกชิ้นส่วนเครื่องยนต์และเกียร์ขั้นตอนที่5ทำลายชิ้นส่วนและบีบอัดตัวถังนะคะและขั้นตอนที่6ค่ะคือการจัดเก็บแยกประเภทเพื่อส่งเข้ากระบวนการรีไซเคิลค่ะ
ค่ะส่วนปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งนะคะที่ยังคงเกิดขึ้นนั่นก็คือคลื่นลมแรงค่ะที่เข้าพัดถล่มนะคะชายหาดภาคใต้ก็วันนี้นะคะทางด้านของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้ออกประกาศเตือนประชาชนนะคะว่าในวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมก็อาจจะเกิดคลื่นลมแรงนะคะถึงแรงมากอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงจะเกิดฝนตกหนักนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดนราธิวาสนะคะปัตตานีสงขลานครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้ค่ะ
ค่ะและสำหรับเรือเล็กนะคะควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ค่ะและก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระมัดระวังและก็ติดตามข้อมูลจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยค่ะ
ส่วนสถานการณ์คลื่นสูงนะคะในชายฝั่งของอ่าวไทยนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ยังคงมีอยู่ในหลายอำเภอค่ะที่ได้รับผลกระทบนะคะจากคลื่นลมแรงและก็ความสูงของคลื่นค่ะก็ยังอยู่ในระดับ 2-3 เมตร
ค่ะส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะคลื่นลมเริ่มลดความรุนแรงลงจากช่วงวันที่2วันที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ตลอดแนวชายหาดของอำเภอระโนดค่ะที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดมีความยาวเป็นทางประมาณ25 กิโลเมตรตลอดแนวชายหาดค่ะ
ด้านนายสมชัยใบม่วงนะคะรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็กล่าวถึงปรากฏการณ์คลื่นสูงในทะเลอ่าวไทยว่าเกิดจากปรากฏการณ์คลื่นใต้น้ำสะสมโดยมีปัจจัยก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวและภาคใต้นะคะฝั่งตะวันออกก็ต้องเผชิญกับคลื่นลมแรงประกอบกับนะคะช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนด้วยนะคะก็เลยทำให้เกิดคลื่นสูงกว่าปกติค่ะ
ค่ะและทั้งนี้นะคะรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยายืนยันค่ะว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติดังกล่าวนี้สามารถเตือนก่อนล่วงหน้าได้ระยะ 3-4 วันค่ะขณะที่สถานการณ์นั้นก็ยังคงจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นฤดูหนาวนะคะนั่นก็คือปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านั่นเองค่ะ
ด้านนายปลอดประสพสุรัสวดีนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็กล่าวถึงสถานการณ์คลื่นลมแรงซัดชายฝั่งทะเลในพื้นที่ภาคใต้เอาไว้ด้วยนะคะว่าสำหรับระบบเตือนภัยที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือว่ากยน.ได้มีการมอบหมายให้นายปลอดประสบนะคะแล้วก็นายสมิทธรรมสโรจน์กรรมการกยน.ไปปรับปรุงในระบบเตือนภัยค่ะโดยหลังจากปีใหม่นะคะจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือเพื่อปรับปรุงโครงสร้างการเตือนภัยใหม่โดยจะมีศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติคอยให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับระดับของการเตือนภัยซึ่งนะคะนายปลอดประสบบอกว่าตนจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้
ค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะมาตามกันต่อนั่นก็คือความคืบหน้าในคดีกระหน่ำยิงนายอุดรไกรวัฒนุสรณ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเสียชีวิตนั้นนะคะในวันนี้เองค่ะทางด้านของนายคันชิตทัพสุวรรณสสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ได้เดินทางมาเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
โดยในคันชิตนะคะได้เดินทางเข้าไปมอบตัวในคดีการเสียชีวิตของนายอุดรนายกอบจ.สมุทรสาครนะคะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์โดยมีพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทหานพลนิตวิบูลย์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เป็นผู้สอบสวนค่ะ
ค่ะและทั้งนี้ทางด้านของนายนิพิฏฐ์เองนะคะก็กล่าวแล้วค่ะว่าการเข้ามอบตัวของนายคันชิตในวันนี้เป็นการแสดงความบริสุทธิ์นะคะซึ่งจะให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะส่วนจะใช้เอกสิทธิ์การเป็นสสคุ้มครองหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของทางสภาค่ะ
ขณะที่นะคะทางด้านของนายอเนกทัพสุวรรณคุณพ่อนะคะของนายคันชิตค่ะวันนี้ก็ได้ออกมายืนยันด้วยนะคะว่าลูกชายนายคันชิตนั้นไม่ได้ติดต่อนะคะมาที่ตัวของคุณอเนกและก็ไม่ได้ทราบความเคลื่อนไหวของลูกชายด้วยพร้อมกับยังระบุอีกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างสองตระกูลที่เป็นคู่แข่งทางการเมืองในพื้นที่ค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้แล้วในกรณีของการเป็นสสของนายคันชิตเองจะมีเอกสิทธิ์คุ้มครองหรือไม่นั้นนะคะในกรณีนี้ค่ะนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ออกมากล่าวแล้วค่ะบอกว่า ยังไม่ได้รับการประสานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็รอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นประสานมาก่อน จึงจะบรรลุเป็นวาระเร่งด่วน จึงจะบรรจุเอาไว้นะคะเป็นวาระเร่งด่วนค่ะ เพื่อที่จะขอความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ หลังจากนั้นประธานสภาค่ะก็จะดำเนินการตามรัฐธรรมนูญ และก็กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทุกอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสสแต่อย่างไรก็ตามที่ผ่านมานั้นทางสภานั้นจะไม่มีการอนุญาตให้นำตัวสสไปดำเนินคดีในระหว่างสมัยประชุมค่ะ นอกจากเป็นช่วงปิดสมัยประชุมไปแล้วที่จะไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองนั่นเอง
ค่ะท่านผู้ชมคะยังไงก็ตามนะคะเราก็ยังคงติดตามนะคะในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนทางคดีนี้อย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะคะ
ค่ะและช่วงนี้นะคะเราไปพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก